SARAKHAM 3 OK ได้เรียน เรียนดี มีคุณธรรม
โรงเรียนบ้านสว่างยางท่าแจ้งสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนบ้านสว่างยางท่าแจ้ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 ตั้งอยู่ที่ตำบลยางท่าแจ้ง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ภายใต้การบริหารงานของนายสุพจน์ ยะประพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน การศึกษาในยุคปัจจุบันกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว จากเดิมที่ห้องเรียนเน้นครูสอน นักเรียนฟัง วันนี้การเรียนรู้เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ให้นักเรียนมีส่วนร่วมคิด วิเคราะห์ และลงมือทำ เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทสำคัญ โลกที่เปิดกว้าง ทันสมัย และเน้นให้ผู้เรียนคิดเป็น ทำเป็น และเรียนรู้อย่างมีความสุข การเรียนวิทยาศาสตร์ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การท่องจำสูตรหรือเนื้อหาในตำราเหมือนเมื่อก่อน แต่เน้นการเรียนรู้แบบลงมือทำจริงมากขึ้น เด็กๆ ได้เรียนรู้ผ่านการทดลอง การสังเกต การแก้ปัญหา และการเชื่อมโยงสิ่งที่เรียนเข้ากับชีวิตประจำวัน วิทยาศาสตร์ขับเคลื่อนด้วยความอยากรู้อยากเห็น มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้ค้นพบความรู้ด้วยตนเอง ผ่านกระบวนการสังเกต การสำรวจ และการทดลอง การลงมือทำกิจกรรมและการทดลองจริง ช่วยให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจที่ถาวรไม่ใช่แค่การท่องจำ ฝึกฝนผู้เรียนให้คิดอย่างเป็นระบบ ใช้เหตุผลและพัฒนาทักษะการแก้ปัญหาที่ซับซ้อน การเรียนรู้จึงเป็นการทำความเข้าใจปรากฏการณ์ในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่สิ่งเล็กๆ ไปจนถึงระบบที่ซับซ้อนเพื่อเข้าใจกฎและหลักการพื้นฐานที่อธิบายธรรมชาติและปรากฏการณ์ต่างๆ ส่วนเทคโนโลยีก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป สิ่งสำคัญคือการเรียนด้วยความสุข เมื่อเราสนุกกับสิ่งที่เรียน เราจะกล้าคิด กล้าทำ และกล้าถาม และนั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นของนักวิทยาศาสตร์และนักเทคโนโลยีในอนาคต เรียนดี มีความสุข สนุกกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพราะอนาคตเริ่มต้นจากการเรียนรู้ในวันนี้
เรียนดี มีความสุข สนุกกับวิทยาศาสตร์
DJ Lag.